สวัสดีครับ และก็พบกับช่อง Venomedy อีกครั้งนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม FC Mobile เหมือนเช่นเคย ซึ่งนักเตะที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นั้นบอกเลยว่าไม่ได้อยู่ใน meta ปัจจุบัน หรือผู้เล่นหลายๆ คนไม่ค่อยได้ใช้เขาคนนี้นั่นเอง แต่บอกได้เลยว่านักเตะคนนี้ความสามารถเขาไม่ธรรมดานะครับ โดยเฉพาะเรื่องการจบสกอร์ที่บอกเลยว่าคมกริบอะคมกริบ นักเตะคนนั้นก็คือ Edin Dzeko นั่นเองครับ ซึ่งนักเตะคนนี้นะครับเขามีจุดเด่นที่การยิงที่คมกริบ และเป็นกองหน้าที่ตัวสูงมีความแข็งแกร่ง โดยเขาเคยเป็น key man สำคัญของทีมเรือใบสีฟ้าในช่วงปี 2011 ถึง 2015 ด้วยนะ และก็มีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง 2 สมัย เอาล่ะความสามารถโดยรวมเขาจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย เอาล่ะสำหรับ Edin Dzeko ที่ผมใช้นะครับ จะเป็นเม็ดฟ้าเลเวล 15 แล้วก็อัพเป็นการจบสกอร์เป็นหลักเนาะเรามาเริ่มกันที่จุดอ่อนเขาก่อนดีกว่าก็คือเชโก้เขาไม่ใช่นักเตะที่มีความเร็วอะไรมากมาย ฉะนั้นถ้าจะให้วิ่งควบไปกับกองหลังแบบโรนัลโดอะไรพวกเนี้ยไม่มีทาง เขาไม่ได้sprint อะไรอย่างนี้เร็วขนาดนั้น แต่จุดเด่นของเขาเลยก็คือการจบสกอร์นี่แหละ ก็คือถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ ก็แทบจะใส่สกอร์ได้เลย รวมถึงเขาเป็นนักเตะที่ถนัดทั้งสองเท้า จะเห็นได้เลยว่าทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยเป็น 5-5 ทำให้ไม่ว่าจะยิงด้วยเท้าไหนอะก็คมกริบเหมือนกันทั้งสองเท้า มาในด้านความสามารถพิเศษอื่นๆ ส่วนของ Work Rate ก็จะเป็น High Medium เขาจะเป็นนักเตะที่พุ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษบ่อย ก็ปกติของกองหน้าสายจบสกอร์เนาะ แล้วก็มี Finesse Shot ซึ่งรับประกันว่ายิงคมกริบแน่นอนอย่าให้มีโอกาสใส่สกอร์ได้เลยตัวนี้ มาเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย Let's go เอาละครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกมระหว่างเชลซีพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ วันนี้มีผม Venomedy เป็นผู้บรรยายเหมือนเช่นเคย
Today is, of course, Stuart Robson, and we're fully convinced this game will live up to its billing.
และเกมกำลังจะเริ่มแล้วครับ Kick off เชลซีเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
The best coach I played under would always tell us before kick-off,
โซกราเตสส่งให้กุลิต มาเทอุส
outrun your opponent,
พาบอลขึ้นหน้ามา
get the space to show your ability.
ออกซ้ายไป
That's being echoed by
จีโนล่า
today.
แทงมา เมสซี่เปิด สกัดไว้ได้ แถว 2 ยังเก็บได้ กุลิต ยิงไกล โอ้โห มัทเทอุสยิงไกลเข้าไปเลย เชลซีออกนำก่อน 1-0 เอาละครับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดนตั้งแต่ต้นเกม จากลูกยิงไกลสุดสวยของโลธามัทเทอุส โอ้โห ซัดเข้าสามเหลี่ยม เข้าไปเลย เชลซีออกนำแมนซิตี้จะเอาคืนได้หรือเปล่า ตูเล่ ออกขวา แรงไป เชลซีทุ่มมา คันเซโลเก็บได้ โรดี้ส่งให้เดอบอย เดอบอยให้ตูเล่ ออกขวามา Edin Dzeko ส่งต่อไป เปิดไหมพาเมอร์ พาเมอร์เปิดเข้ามา โฟเดน บอลเด้งมากลางสนาม เชโก้เก็บได้ เชโก้ส่งตูเล่ ยึกยักอยู่ ชิงมา Edin Dzeko แมนซิตี้ก็เอาคืนไวครับจังหวะนี้ จากลูกปั่นหน้ากรอบสุดสวยของ Edin Dzeko โอ้โห โอกาสแรกของเขาคมกริบ เนี่ยชิ่งกันข้างหน้า แล้ว Edin Dzeko ก็ปั่นเข้าเสาไกลไป เป็นประตูตีเสมอครับ 2 ประตูเกิดขึ้นเร็วมากเกมนี้ ตูเล่ลากขึ้นมาไหม โรดรี ส่งต่อมา เดอบรอย ลากมา Edin Dzeko โอ้โหซัดด้วยซ้าย แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำแล้วครับ จากคนเดิม Edin Dzeko บอกเลยว่าคมกริบจริงๆตัวนี้ เดอะบอยส่งมา Edin Dzeko ซัดด้วยซ้ายไม่มีปัญหา ถนัดทั้งสองเท้าอยู่แล้ว เชลซีตามหลัง 1-2 โซคราเตสพาบอลขึ้นมา กุลิต ออกซ้าย เลี้ยงมาอยู่เปิด หน้ากรอบมาที่วุฒ ยิงไกลอีกไหม ไม่ส่ง เอาโอไวลาน โอ้โห สกอร์ไหลครับ จะจบครึ่งแรกอยู่แล้ว เชลซีตามตีเสมอได้ 2-2 จากเอาโอไวลาน ปั่นจากหน้ากรอบเหมือนกัน เข้าเสาไกลไปเลยชไมเคิลช่วยไม่ไหว แล้วก็จบครึ่งแรกไปเลยครับ เกมสนุกและครึ่งแรกมีถึง 4 ประตู มาเริ่มครึ่งหลัง เดอะบอย ส่งเสีย เชลซีเอาบอลไปครองเชลซีก็เสียเหมือนกัน เอาหลุดหรือเปล่า Edin Dzeko ซัดด้วยซ้าย โอ้โห รอบนี้ยิงยัดเสาแรกเข้าไปเลย Edin Dzeko เป็นแฮตทริกของเขาแล้วนะครับ เริ่มครึ่งหลังมาไม่ทันไร เนี่ยโฟเดนแทงจังหวะเดียว แล้วหลุดเลย เชโก้จับได้ก็ซัดด้วยซ้าย เข้าเสาแรกไปอย่างสวยงาม แมนซิตี้ขึ้นนำ3-2
Plenty of goals.
เชลซี
3-2 at the moment.
ต้องบุกเอาคืน
David Ginola.
กุลิต
Ruud Gullit.
ม้วนมา โซคราเตสแทง
Socrates. Well, passing moves like this will build confidence.
คันจี้ ดักได้ เดอะบอยจับยาว
Al Owairan.
โฟเดน คืนเดอะบรอย
Well, that takes the wind out of their sails. Great defending.
เชโก้มาที่โฟเดน แทงมา แรงไป เชลซีเอาบอลคืน
Montiel.
กุลิต
Gullit has it.
แทงมา ออก ข้างไปครับ
Couldn't find a teammate. Throw in here.
เข้าสู่ครึ่งชั่วโมงสุดท้าย
Rodri.
แต่เชลซียังได้บุกอยู่
Saeed Al-Owairan.
ยังมีโอกาสตีเสมอเอาโอไวลาน
Now with Messi.
เมสซี่ลากมา เข้ากรอบ แล้วอ้าว
And Messi in full control. Oh, it's a penalty in the opinion of the referee.
กรรมการเป่าจุด โทษครับจังหวะ นี้
And maybe they'll be able to level this up.
มัทธิ อุส สังหารเข้าไปชไมเคิลไม่ได้ขยับ
Matthäus. A goal! Accurate from the spot.
เหมา2ประตูช่วยให้ทีมตีเสมอได้ 3-3 จากลูกจุดโทษของโลธามัทธิอุส ชไมเคิลกุมขมับเลยลูกนี้
And level again here.
มา จะมีประตูอีกไหม
This has been quite the roller coaster ride.
ยิงรวม กัน 6 ลูก
Given away by City.
โฟเดน
Just 15 minutes remaining.
เดอะ บอยออกขวามา พาเมอร์ แทงขึ้นมา เชโก
Dzeko.
้ จะคืน แต่แรงไป
And the pass was just that little bit off.
ออกข้าง
Nearly found its target.
เชลซีเอาบอลกลับมา
Paolo Maldini.
ชิโนล่า
David Ginola.
ลากมา
And Matthäus has it.
กุลิต 10 นาทีสุดท้าย
Al-Owairan.
เมสซี่ บอลยังอยู่ที่เอาไวลาน
Well, the fans are making so much noise here.
มาทิอุส
They believe the win is coming,
ของ บอลกลางสนาม
but it needs a moment of inspiration from one of those players out on the pitch.
ชิโนล่า บุกครั้งสุดท้ายหรือเปล่า
What a finale we've got.
อ้าว ออก ข้างไปเลย
I couldn't find a teammate, unfortunately, and a throw in to come.
คันเซโลทุ่มมา พาเมอร์
And time for the change now.
คืนตูเล่
Yaya Toure.
โรดี้ แล้วก็หมด เวลาครับ
And that is going to be all for this game. Well, we were treated to goals, but no winners in the end.
เกมนี้ เสมอไปแบบสุด มัน 3-3 โดยเอดินเชโก้โชว์
Stuart, what did you make of it?
ความคมให้เห็นด้วยการยิงแฮตทริกทั้ง
Well, Derek, it was certainly entertaining.
เท้าซ้ายเท้า
Mostly periods of the game where they were dominant, but overall.
ขวานะบอกเลยว่าคมกริบจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูสรุปนักเตะคนนี้กันครับ ก็สรุป Edin Dzeko นะครับ เขาเป็นนักเตะที่บอกเลยว่ามีจุดเด่นที่ความคมมากๆในการยิงของเขา คือพื้นที่หน้ากรอบเนี่ยเป็นระยะทำการของเขาเลย แล้วก็สามารถทำได้ดีทั้งเท้าซ้ายเท้าขวา แต่ก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปก็คือจุดอ่อนเขาเนี่ยจะอยู่ที่ความเร็วอะนะทำให้ต้องเล่นกับนักเตะที่มีความคล่องตัวสูง หรือแทงบอลเก่งๆ แล้วส่งให้เขาจบสกอร์อย่างเดียว อันนี้ก็จะโชว์ศักยภาพของเขาได้ดีมากๆ และถ้าหากอยากให้ผมแนะนำนักเตะคนไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าใครดูคลิปจบแล้วผมฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Venomedy ให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ